จับตาโซเชียลเขมรแบนหนังไทย หลังหนังแม่นุนล้มเหลวในประเทศไทยด้านนักวิชาการเขมรชี้ ภาพยนตร์เขมรไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย เพราะว่าคนไทยนั้นชาตินิยม คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอททูบสามหกศูนย์ จากกรณีที่ภาพยนตร์เรื่องแม่นุนจากกัมพูชาได้มีการเข้ามาฉายในประเทศไทยแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีคำอธิบายจากคนไทยว่า การที่ภาพยนตร์จากกัมพูชาเรื่องดังกล่าวไม่ได้รับความสนใจ เนื่องจากมีเค้าโครงเรื่องและฉากต่างๆ คล้ายกับภาพยนตร์ไทยเรื่องแม่นาคพระโขนง ซึ่งเรียกได้ว่าสามารถเดาเค้าโครงเรื่องและตอนจบกันได้เลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ บุญจันทร์วิมลซึ่งเป็นผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ได้มีการออกมาเผยความรู้สึกในเรื่องนี้ว่าฉันรู้สึกช็อกและเศร้าใจที่โดนคนไทยดูถูก และถูกกล่าวหาว่าก๊อปปี้หนังไทย คนไทยไม่ยอมเปิดใจ และตัวเองก็หวังว่าจะสามารถผลักดันภาพยนตร์ของกัมพูชาให้เทียบชั้นภาพยนตร์จากเกาหลีและฮอลลีวูดได้ ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ดูเหมือนว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับชาวกัมพูชา โดยชาวกัมพูชาต่างก็ให้เหตุผลว่า การที่ภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวไม่ประสบความสำเร็จนั้น เนื่องจากคนไทยไม่เคารพชาวกัมพูชาโดยพวกเขาไม่ได้มองถึงเหตุผลที่ว่าคุณภาพของภาพยนตร์นั้นยังไม่ดีพอที่จะได้รับความนิยมในตลาดเมืองไทย พร้อมกับมีการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดียอย่างแพร่หลายว่า คนไทยไม่ดูภาพยนตร์เขมรเพราะว่าพวกเขาดูถูกเรา โดยล่าสุดนะครับได้เกิดกระแสการแบนภาพยนตร์ไทย และลามมาถึงการแบนสินค้าและบริการต่างๆของไทย ซึ่งแคมเปญดังกล่าวถูกแชร์กันไปเป็นจำนวนมากในหมู่ชาวกัมพูชาและดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไปกันใหญ่นะครับ เมื่อสื่อดังจากประเทศฝรั่งเศสอย่าง Radio France International ได้มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนายชวนโสวรรณวาสนา ซึ่งเป็นนักวิชาการรายหนึ่งของประเทศกัมพูชา โดยนายชวนได้มีการกล่าวถึงประเด็นที่ภาพยนตร์เรื่องแม่นุนไม่ประสบความสำเร็จในการเข้าฉายในประเทศไทยไว้ว่า ปัจจุบันชาวกัมพูชาบางส่วนกำลังคว่ำบาตรภาพยนตร์ไทย การคว่ำบาตรเกิดขึ้นหลังจากที่ภาพยนตร์กัมพูชาเรื่องแม่นุนที่เข้าฉายในไทยล้มเหลวสามวันติดต่อกันด้วยการที่มีผู้ชมน้อย คนไทยบางคนอ้างว่าหนังเรื่องนี้เป็นการลอกเลียนแบบหนังไทยเรื่องแม่นาค และความล้มเหลวของภาพยนตร์กัมพูชาในโรงภาพยนตร์ไทยนี้มีสาเหตุมาจากแรงบันดาลใจของคนไทยในเรื่องของความชาตินิยม โดยทางสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสได้มีการรายงานต่อไปเกี่ยวกับแคมเปญการแบนภาพยนตร์ไทยด้วยนะครับว่า เวลานี้ชาวกัมพูชาเริ่มปฏิเสธที่จะดูหนังไทย หลังจากที่แม่นุนไม่ประสบความสำเร็จ และไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนไทย แต่ อาร์ เอฟ ไอ ก็มองว่าสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีมากนัก เพราะว่าการกระทำของชาวกัมพูชาบางคนที่ริเริ่มแคมเปญนี้อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียมากกว่า และมันก็อาจจะลุกลามไปถึงเหตุรุนแรง เช่นการเผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนี้เองนะครับก็ได้มีชาวกัมพูชาได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นซึ่งชาวกัมพูชาบางส่วนก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยนะครับได้มีการวิเคราะห์ไว้อย่างถูกต้องนั่นก็คือเหตุผลเรื่องของคุณภาพของตัวภาพยนตร์เองแต่ชาวกัมพูชาที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่กลับมีการวิเคราะห์ในเรื่องนี้ผิดประเด็นไปไกลมากโดยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของคุณภาพของภาพยนตร์แต่อย่างใดแต่พวกเขาเหล่านั้นกลับพูดถึงความบาดหมางทางประวัติศาสตร์และบางท่านก็บอกว่าคนไทยนั้นกลัวเขมรจะเจริญกว่าและบางส่วนก็มีการออกมาชักชวนให้แบนหนังไทยและละครไทยและเลยเถิดไปถึงการแบนสินค้าไทยด้วย ในขณะที่เพจอื่นๆของประเทศกัมพูชาก็ได้มีการลงเรื่องราวนี้เช่นเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเพจหนึ่งของกัมพูชาที่มีชื่อว่า เวฮัส เอส ดี ได้มีการระบุข้อความว่าคนไทยร่วมแรงร่วมใจกันไม่ดูหนังเขมรคนงานเขมรก็ไม่ได้ดูหนังจากบ้านเกิดพวกเขาคิดว่าเราก๊อปเข้ามาคนที่ติดตามผลงานของคนไทยพวกคุณรู้สึกเจ็บบ้างไหมได้เวลาตื่นแล้วพี่น้องคนของเรานุ่มนิ่มมากเกินไปเขาดีมาก็ดีตอบเขาเลวมาเราก็ต้องเลวตอบเราจะทนให้เขาเหยียบย่ำอย่างนั้นหรืออย่าใจอ่อนจนเกินไปอย่าเสียแรงที่เกิดมาเป็นเขมร ในขณะที่อีกเพจหนึ่งของกัมพูชานะครับเพจ Re Idea ได้มีการระบุข้อความว่าอย่างที่ผู้อำนวยการสร้างบอกในประเทศไทยมีโรงภาพยนตร์มากมายแต่พวกเขาก็ไม่ให้โอกาสภาพยนตร์ของเขมรพวกเขามีคอมเมนต์ในเชิงลบและมีการโจมตีหนังเขมรทั่วโซเชียลดังนั้นขอเรียกร้องให้คนหนุ่มสาวของเราอย่าดูหนังไทยคนของเราเองวันๆพูดถึงแต่หนังไทยและไม่เคยสนใจหนังของกัมพูชาเลยอย่างไรก็ตามเราสามารถนำภาพยนตร์ของเราไปฉายในประเทศอื่นๆในอาเซียนได้แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าพวกเขาให้สิ่งนี้กลับมาแก่เขมรพวกเราโปรดตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง ในขณะที่ชาวกัมพูชาอีกท่านนะครับท่านนี้มีชื่อว่าวิเชียรศกได้มีการโพสต์ระบุข้อความไว้ว่าเรามาร่วมมือกันไม่ดูหนังของพวกสยามขอเชิญทุกคนเข้าร่วมพวกเขาดูถูกเรามากเกินไปขอโปรดทุกคนช่วยแชร์ และนอกจากนี้นะครับเพจข่าวของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้โดยได้มีการพูดถึงเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนั่นก็คือเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญนะครับ โดยทาง เค บี เอ็น News Plus ได้มีการระบุข้อความว่าผู้เล่นโซเชียลมีเดียควรคว่ำบาตรหนังไทยประวัติศาสตร์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วจะเกิดขึ้นอีกครั้งได้หรือไม่กระแสโซเชียลลุกเป็นไฟเมื่อหนังเขมรชื่อดังถูกคนไทยคว่ำบาตรและล้มเหลวตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉาย พร้อมกันนี้นะครับก็ได้มีการลงรูปเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วด้วย ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านอื่นๆนะครับได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไว้ว่านั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีแนวความคิดชาตินิยมและนี่ก็คือบทเรียนของเราเราทุกคนจำเป็นจะต้องจดจำเขมรเราต้องรวมตัวกันและสนับสนุนสินค้าของเขมร ในขณะที่ท่านต่อไปครับเขาแสดงความคิดเห็นว่ากัมพูชาเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยทั้งในเรื่องของภาพยนตร์และสินค้าอุปโภคบริโภคถ้าหากชาวกัมพูชาหยุดดูหนังไทยประเทศไทยจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับว่าดีจะได้เลิกก๊อปปี้ไทยสักทีหนังที่มาฉายในไทยคนไทยไม่ดูหรอกเพราะว่าเรื่องราวมันคล้ายแม่นาคจะดูทำไมให้เสียเวลาเสียเงินถ้าเลิกก๊อปปี้แล้วใช้ความคิดของตัวเองบ้างคนไทยจะดูหนังเขมรอย่างแน่นอนความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยไม่ดูหนังของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วมีแต่พวกเราเท่านั้นที่ดูหนังของพวกเขาเราไม่มีอะไรจะเสียคนบางคนปากก็พูดว่าไม่ชอบไทยแต่ในใจของพวกเขานั้นเชียร์คนไทยความคิดเห็นต่อไปครับถ้าเราไม่ดูหนังเขาพวกเขาก็จะขู่เรื่องไม่ให้แรงงานเข้าประเทศนี่ยิ่งเป็นการดูถูกเราเข้าไปอีกพวกเขาบอกว่าพวกเราอยู่ได้เพราะว่าพวกเขาถ้าพวกเขาชาตินิยมเราก็ควรจะชาตินิยมเหมือนกันแต่ตอนนี้คนเขมรไม่รู้จักความสามัคคีกันเลย ความคิดเห็นต่อไปผมคิดว่าการแบนแบบนี้มันก็ดีนะเราไม่ได้เริ่มปัญหานี้ก่อนและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกสยามทำกับเขมรของเราพวกเขาว่าเราต่างๆนานาแบบไม่มีดีเลยมีแต่คนเขมรเท่านั้นที่ให้ค่าคนสยามผมคิดว่าเยาวชนที่แบนหนังไทยนั้นเป็นการกระทำที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยไม่ดูหนังเขมรแต่คนเขมรแห่กันไปดูหนังไทยความคิดเห็นต่อไปท่านนี้คอมเมนต์ไว้อย่างมีเหตุผลเลยนะครับโดยเขาบอกว่าฉันคิดว่าพวกเขาไม่ได้ดูถูกเรานะแต่ว่าพวกเขาต้องการอะไรที่มันมีคุณภาพมากกว่าพวกเขาดูหนังและมักจะมีคำวิจารณ์มากมายอยู่เสมอซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าทำไม ในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้แสดงมุมมองไว้อย่างน่าสนใจนะครับโดยเขาบอกว่า นี่มันคือกลยุทธ์ที่ทำให้พวกเราเกลียดคนไทยเพราะว่าคนเขมรชอบคนไทยมากกว่าคนเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไป กรุณาอย่าลืมว่าเรามีแรงงานกว่าสองล้านคนในประเทศไทยทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเรื่องของภาพยนตร์เป็นเรื่องเล็กๆเท่านั้น เอาละครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้โดยเขาบอกไว้ว่าเราควรเลิกออกอากาศซีรีส์ของพวกสยามในกัมพูชาซะเขมรบางคนก็ไม่เคยมีสมองคิดวันๆเอาแต่ดูซีรีส์ของพวกเขาเคยถามพวกเขาไหมว่าพวกเขาดูหนังของเราบ้างหรือเปล่าพวกเขาไม่เคยดูหนังของเราเลยพวกที่ดูหนังไทยและละครไทยช่างไม่มีสมอง ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ